ภรรยานักร้องชื่อดัง ฟาดคนนี้บูลลี่ผัวไม่หล่อ ลั่นหน้าแบบนี้แฮปปี้กันดี นับได้ว่าจับมือฝ่าฟันอุปสรรคและดราม่าต่างๆมาด้วยกันอย่างโชค โชคมงคล หรือโชครถแห่และภรรยานัส ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ทางด้านสาวนัสกำลังตั้งครรภ์ลูกชายคนแรกสมใจหนุ่มโชค และเราก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวนัสโพสต์ภาพคู่สามี พร้อมข้อความระบุว่าผัวเราอาจไม่หล่อสำหรับคนอื่น แต่เขาหล่อที่สุดสำหรับเราค่ะ นอกจากหล่อแล้วยังใจดี ซัพพอร์ตครอบครัวและเพื่อนฝูงเสมอ ยุคไหนแล้วยังล้อเลียนกันอีกหรอ หยุดบูลลี่หน้าตาแล้วหาสารบำรุงสมองและหัดเข้าใจโลกยุคใหม่บ้าง ผัวหน้าตาแบบนี้แฮปปี้ดีค่ะ ไม่เคยเป็นปัญหาของเรา แต่ไปหนักหัวคนอื่นเฉย เรางง